แต่ผมบอกได้เลยนะ เด็กที่กล้าพูดอย่างเงี้ยนะ ไม่มีสัมมาคารวะเลย นะครับคุณผมสอนอยู่คุณเดินเดินอยู่ดีคุณเปิดประตูปั้งแล้วคุณเดินเข้ามาเนี่ยถ้าผมไม่ด่าคุณผมก็ไม่ใช่ครูแล้ว ถูกปะล่ะคุณมีสิทธิ์อะไรจะเดินเข้าเดินออกคุณไม่ขออนุญาตผมอ่ะผมสอนอยู่ ถูกป่ะ ไม่พอใจ ไม่สนใจหรอก ผมไม่สนใจหรอกคุณไปฟ้องพ่อเลยพ่ออยากที่ไหนไปฟ้องเลยผมไม่สนใจหรอกเดี๋ยวผมก็ตัดคุณตกเหมือนเดิมแหละ อ่ะจริงป่ะล่ะคุณทำไม่ได้ผมตัดคุณตกอ่ะผมถามหน่อยเมื่อคุณเป็นครูเนี่ยคุณสอนอยู่เด็กเปิดประตูปั้งรูดสุดเลยนะครับแล้วเดินเข้ามาเนี่ยมาถึงวางกระเป๋าปั้งเนี่ยเป็นคุณคุณด่าไหม ไม่ด่าก็บ้าแล้ว ไม่ด่าก็บ้าแล้ว จริงๆไม่ด่าก็บ้าแล้ว ถ้าไม่ด่าก็ไม่ใช่ผมแล้วล่ะ ไม่พอใจจะปาโขเอาปาเดี๋ยว แม่ไอเด็กพวกนี้ ผมบอกเลยนะถ้าผมเป็นผอ.นะไอพวกเด็กเส้นนะมึงกระเด็นแน่จริงๆ ผมไม่ให้มีเด็กเส้นเด็ดขาด จริงๆไอพวกเด็กเส้นทั้งหลายนะ รับรองว่ากระเด็นกันแล้วกันนะ
เส้นก๋วยเตี๋ยว อย่าเล่นนะกระเด็น
ขนาดไม่คุณรู้ไหมมหิดลวิทย์อ่ะเพื่อนผมเป็นอาจารย์ไอ้พวกฟิสิกส์ที่อยู่มหิดลวิทย์ผมรู้จักทุกคนเลย มันบอกไงไหมบอกว่าที่มหิดลวิทย์นะไม่มีเส้นต่อให้เป็นลูกอาจารย์ก็ต้องสอบเข้า
มีแต่เนื้อ
มหิดลวิทย์นะครับไม่มีเส้นนะครับต่อให้เป็นลูกอาจารย์ก็ต้องสอบเข้า
โหเนย
จริงๆตอนแรกผมกล่าวว่าโอ้ยสบายแล้วเว้ยฟิสิกส์มหิดลกูรู้จักทุกคนเลยเดี๋ยวกูเอาลูกฝากไม่ได้ครับ ถ้าต้องสอบเข้าอย่างเดียว สอบเข้าอย่างเดียว
รู้สึกมันจะเส้น
ไม่แต่ผม เลยรู้สึกว่าไอ้เพราะนั้นผมพูดตรงนะผมสงสารหลายคนมากเลยที่พ่อแม่อยากให้เรียน Satit สงสารจริง เพราะบางคนไม่ได้อยากเรียนเลย แล้วหัวก็ไม่ได้มาทางวิทย์เลย
เออเจ็บ
แต่ว่าถูกพ่อแม่ต้องการให้เรียนก็เลยต้องมาเรียน ทีนี้ผมจะบอกว่าเมื่อคุณมาอยู่ตรงนี้แล้วคุณไม่มีทางเลือก ยังไงคุณก็ต้องเรียน แล้วต้องเรียนให้รอดด้วยเข้าใจป่ะแล้วผมก็จะสอนผมอย่างเงี้ย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นคุณไม่มีทางเลือกเขาเรียกว่าตกกระไดพลอยโจร โอเค ทีนี้คุณดูนะอันเนี้ยมันเป็นงานของแรงโน้มถ่วงใช่ไหมทีนี้ พอแต่ละตัวเนี่ยเรานิยามว่าเป็น MGH คือพลังงานศักย์เนี่ยโน้มถ่วงเรานิยามว่าเป็น MGH ใช่ไหม เสร็จปุ๊บตรงนี้คือพลังงานศักย์ อันนี้เป็นพลังงานศักย์ อันที่2 EP 2ลบด้วย EP 1คือพลังงานศักย์ตอนเริ่มต้นเพราะฉะนั้นคุณจะได้ว่า WMG เท่ากับลบเดลต้า EP โอเคป่ะ ทีนี้ ปัญหามันคืออะไรคุณรู้ไหม ปัญหามันคือว่าถ้าคุณดูนะก่อนหน้านี้เราได้สมการก็คือเราได้ว่างาน นะครับงานทำให้พลังงานจลน์ของวัตถุเปลี่ยนแต่มันเป็นเครื่องหมายบวก ทีนี้ในกรณีที่ วัตถุตกอิสระ ถ้าเราปล่อยมันก็ลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันตอนที่เราปล่อยให้มันตกอิสระเนี่ยมันมีงานตัวเดียวคืองานที่เกิดจาก mg อ่ะแล้วทำให้ความเร็วของวัตถุเปลี่ยนก็แสดงว่างานทำให้พลังงานตัวของวัตถุเปลี่ยนเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถเขียนเป็นแรง mg ได้ถูกป่ะ ก็งานตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ก็คืองานของแรง mg นี่ก็งานของแรง mg เพราะฉะนั้นเราจับมันเท่ากันได้ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ว่าจากสมการนี้นะเดี๋ยวผมตีกรอบไว้ นะครับคนละสี เพราะฉะนั้นพอคุณจับมันเท่ากันเนี่ยนะครับพอคุณจับมันเท่ากันคุณจะได้ เดลต้า EP เท่ากับลบเดลต้าเอ้ยโทษที เดลต้า EK เท่ากับลบเดลต้า EP ถูกป่ะตรงนี้ก็เป็น EK 2ลบด้วย EK 1เท่ากับลบในวงเล็บ EP 2ลบด้วย EP 1ถูกไหม โอเคเสร็จปุ๊บ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเหมือนเดิมฝั่งขวามือพอคุณเอาลบกระจายเข้าไปมันจะกลายเป็นลบ EP 2ลบบวกด้วย EP 1คุณก็ย้ายข้างเลยย้ายข้างตรงนี้มาบวกย้ายนี้ไปบวกคุณก็ได้เป็น EK 2บวกด้วย EP 2เท่ากับ EK 1บวกด้วย EP 1ซึ่งสมการนี้โทษที เท่ากับค่าคงที่ สมการนี้เราเรียกว่ากฎการคงตัวหรือกฎการอนุรักษ์ของ พลังงานกลนะครับ กฎการ เฮ้ยโทษที ของพลังงานนะครับแล้วตามด้วยคำว่ากลพลังงานกลหมายถึงพลังงานจลน์บวกกับพลังงานศักย์เข้าใจป่ะLaw of conservation of mechanical energy อุ้ย โอเคนะครับ mechanical energy ทีนี้มันมีจุดสังเกตตรงไหนรู้ไหม กฎการคงตัวของพลังงานกลจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อในระบบมีแต่งานของแรงอนุรักษ์เท่านั้น ถ้ามีแรงภายนอกอื่นที่ไม่ใช่ conservative force หรือแรงอนุรักษ์ สมการนี้จะใช้ไม่ได้ เช่นวัตถุตกอิสระถ้ามีแรงต้านอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องสมการนี้ใช้ไม่ได้เพราะมันมีแรง นอกเหนือจากแรงอนุรักษ์เข้าใจปะ โอเคนะครับ มีคำถามไหม เพราะฉะนั้นในระหว่างที่วัตถุตกลงมาเนี่ยคุณจะพบว่าพลังงานจลน์งานทำให้พลังงานจลน์ของวัตถุเปลี่ยนและทำให้พลังงานศักย์ของวัตถุเปลี่ยนด้วยแต่ผลรวมของพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ที่ตำแหน่งใดๆก็แล้วแต่มีค่าคงที่เสมอ นะครับแต่ต้องมีเฉพาะแรงอนุรักษ์นะต้องเป็น conservative force เท่านั้นนะครับ ฮะ
เคเค
หมายความว่าไง ก็จับตัวนี้กับตัวนี้เท่ากันโอ้ยโทษที ตรงเนี้ยต้องเป็น EK อันนี้จะมาจากคราวที่แล้วไงวันจันทร์อ่ะ มาจากตอนวันจันทร์
อะไรวะ
จำเปล่า <laughs>
อะไรวะ
มี
อ่านไม่ออกอะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
Mechanical Energy
Mechanical
ใครเอ่ย
จอเลยอาจารย์ เราควรจะหยุด